สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินนะครับบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่นานะครับ อยู่ที่บ้านนานวลนะครับตำบลนานวลนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่แปลงนี้ มีอยู่สี่โฉนดนะครับสี่โฉนดคือติดกันหมดเลยนะฮะนี่ขวามือตรงนี้นะฮะ โฉนดละ สามไร่เจ็ดตารางวานะครับหน้ากว้างนี่ติดถนนสาธารณะเนี่ย ก็ประมาณยี่สิบเมตรนะฮะนี่ แปลงนี้ ข้อดีคือ เราจะขายโฉนดละ สามแสน สามหมื่น บาทนะครับที่สามไร่เจ็ดตารางวานะครับเป็นโฉนดคุดแดงหมดนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอเนี่ยตัวอำเภอพนมไพรก็ประมาณ ห้ากิโลนะครับห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ ห่างจากถนนหลวง สองศูนย์สี่สามเส้นพนมไพรมหาชนะชัย อาจสามารถเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องแผนกล้องรอบๆดูก่อนนะครับนี่ แปลงนี้ไม่เปี่ยวนะครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับนี่เห็นเสาไหมฮะด้านหลังผมไหมฮะ ไฟฟ้านะครับมีไฟฟ้านะครับ น้ำประปา ถึงนะครับนี่เห็นไหมอ่าแผนกล้องรอบๆมีบ้านคนนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะมีบ้านคนนะครับ นี่แปลงแรกเราขายไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่แปลงแรกเราขายไปแล้วนะฮะ นู้นสามไร่เจ็ดตารางมาหนูจะถึง ถึงไอ เขาเรียกว่าอนามัยนะฮะอนามัยตำบลนานวลนะฮะเห็นไหมฮะ ที่เขานี่นะแบ่งไว้หน้ากว้างยี่สิบ ยี่สิบ เมตรนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในปะ แปลงนี้ขายไปแล้วนะฮะสามแสนสามหมื่นบาทนะครับ นี่ฮะ แปลงที่สอง นะครับแปลงที่สองเราก็แบ่ง แบ่งเป็นหน้ากว้างแปลงละยี่สิบเมตรอยู่แล้วสามไร่เจ็ดตารางวาจะขาย สามแสนสามหมื่นบาทเหมือนกันนะฮะ แปลงที่สามก็เท่ากันหน้ากว้างยี่สิบเมตรก็ขาย สามแสนสามหมื่นบาท เท่ากันแปลงคือที่ตรงนี้นะฮะเหมาะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะ ทำเกษตรนะครับปลูกผัก ทำโคกหนองนาก็ได้นะครับเพราะว่ามัน อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเห็นไหมร่มรื่นดีก็มี เพื่อนที่อยู่อาศัยนะ เดี๋ยวให้ตากล้องดูรอบๆเห็นไหมเขาก็ปลูกกล้วย แถวนี้มีคนอยู่นะฮะห่างจาก เป็นถนนคอนกรีตเนี่ยคือ มันก็ไม่ไกลนะฮะ อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับน้ำประปา ได้นะฮะน้ำประปาถึงเนี่ยตรงนี้เขาก็ใช้น้ำประปานะครับ แต่ เดี๋ยวตากล้องแผนกล้องช้าๆก่อนแต่บ้านข้างหลังผมเนี่ยเขาใช้โซลาร์เซลล์นะฮะทุกวันนี้คือไฟฟ้าเนี่ย ใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับถ้าไฟไม่ถึงก็ ก็ใช้โซลาร์เซลล์ส่วนมากนะครับนี่นะฮะ แปลงนี้เหมาะทำนาปลูกผักแล้วก็เหมาะเอาไปทำ เอาไปทำไอ้ เขาเรียกว่า ทรัพย์ที่เข้ากู้สหกรณ์ก็ได้นะครับเป็นสินทรัพย์ไปอย่างเงี้ยเข้ากู้สหกรณ์ก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบ รีวิวเนี่ยผมรีวิวก็ ฝากกดติดตามช่องซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับแปลงนี้ข้อเสียเนี่ยผมจะบอกว่านี่ตรงถนนตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยถนนมันเล็กนะฮะถนนสาธารณะเนี่ยมันได้แค่มันได้เท่านี้นะฮะถ้าใครรับได้ก็ค่อยมาดูแล้วก็มาต่อรอง กันก็แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็มีบ้านที่อยู่อาศัย นะครับเห็นไหมฮะ ปลูกมะม่วง ปลูกบ้านเห็นไหมข้างๆ นะครับ ใกล้โรงเรียน บ้านนานวลใกล้อนามัย ใกล้หมู่บ้านนะครับไม่เปี่ยวเห็นไหมฮะคุณตาคุณยายเขาก็อยู่ นี่ฮะ คือเราแบ่งมา อันเนี้ยตากล้องกลับหลังไปก่อนนะครับ คือเราแบ่งมาเนี่ยมันมีอยู่สี่แปลงนะฮะ สี่แปลงนี่เราแบ่งมาถึงตรงนู้นตรงคุณยายเขาเอาน้ำให้วัวอยู่ ถ้าชอบแปลงไหน ก็ค่อยมาดูก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ฝากกดติดตามช่องซื้อขาย ที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับช่องเพจ ช่อง YouTube นะครับช่อง Facebook นะครับ มามามา นี่ฮะแบ่งมาถึงตรงนี้นะฮะ เราก็ค่อยมาดูเอานะครับ ค่อยมาดูเอาว่าชอบแปลงไหน แนวลึกอยู่นู่นติดหมู่บ้านตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเอาโดรนบินเอาเนาะ นะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราไม่มีที่กลับรถนะฮะผมแนะนำว่าที่เราซื้อไปแล้วก็ถมนิดนึงแล้วก็ให้เป็นที่รถลงได้แล้วก็กลับรถนะฮะ แปลงละสามไร่เจ็ดตารางวานะครับ จะขายอยู่ที่แปลงละสามแสนสามหมื่นบาทโอเค เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเบอร์บาสนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย